ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีได้ระบายสีให้เกิดความสวยงามกับโลกนี้กันนะโยม เห็นลูกกลิ้งทาสีก็นึกถึงว่าเราทุกคนก็คล้ายๆกับลูกกลิ้งเหมือนกัน เก็บอะไรไว้เยอะ ลูกกลิ้งทาสีก็เก็บสีไว้เยอะแต่บางลูกกลิ้งก็ระบายเสียจนโลกนี้เลอะเทอะเละเทะไปหมดระบายด้วยอารมณ์เสียก็กลายเป็นว่าบางทีการระบายแบบเลอะเทอะเละเทะก็ทำให้เกิดความเสียหายแก่ฝาผนังแก่สายตาคนมองแต่บางลูกกลิ้งก็มีทักษะในการระบายระบายออกมาได้สวยงามทุกคนล้วนมีเรื่องเก็บไว้ในใจวันนี้ก็เช่นกันก็คงไปเจอเรื่องที่ต้องเก็บไว้ในใจกันมากมายเยอะแยะแต่เชื่อว่าหลายคนพยายามที่จะเก็บไว้แต่ใช้สิ่งที่เก็บไว้เอามาเป็นการพัฒนาตนเป็นการระบายสีให้กับโลกนี้ระบายสีให้กับชีวิตเป็นการระบายที่สวยงามหลายคนที่เก็บอะไรไว้เหมือนกับเราเราทุกคนอยู่ในโลกใบเดียวกันบางทีเจอเรื่องเหมือนกันแต่หลายคนก็เลือกที่จะเอาเรื่องที่เหมือนกันกับอีกคนหนึ่งที่ไปทำลายโลกแต่เอากลับมาพัฒนาโลกได้วันนี้ลูกกลิ้งทาสีเหมือนกันแต่บางลูกกลิ้งก็ไม่ได้ทำให้โลกนี้สวยงามเสมอไปแต่บางลูกกลิ้งก็สามารถที่จะทำได้ให้โลกนี้สวยงามเพราะแต่ละคนล้วนมีทักษะในการทำชีวิตของตนเอง วันนี้ขอให้ทุกคน มีชีวิตที่ทำให้โลกนี้สวยงามปั้นชีวิตตัวเองให้สวยงามทาสีชีวิตตัวเองให้สวยงามไม่มีใครที่จะทำให้ชีวิตของเราสวยงามหรือเละเทะได้มากเท่ากับตัวเรา วันนี้ข้อคิดกับลูกกลิ้งทาสีขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ไม่น่าเชื่อนะ กับรถเก่าๆคันหนึ่งพร้อมด้วยคนขับแก่ๆคนหนึ่ง ที่พาคนเข้าสนามสุพัชลาไสยไปดูความฝันของคนสองทีม ได้เยอะขนาดนี้ วันนี้หลายคนที่ใช้ความเพียรพยายาม และหลายคนก็คอยดูความฝันของคนอีกหลายๆคน หลายคนก็ไปไม่ถึงฝันหลายคนก็เกือบจะถึงฝันบางคนก็ฝันค้าง แต่หลายๆความฝันทุกๆความฝันทีเดียวที่ทำให้คนหลายคนต้องตะลึงว่าแม้คุณจะไปไม่ถึงฝันที่สุดของฝันที่คุณจะไป แต่คุณก็ทำให้คนได้เห็นแล้วว่า ความฝันของคุณ มันเป็นจริงได้ในระดับหนึ่งแม้จะยังไม่ถึงจุดสูงสุดแต่หลายคนก็ชนะตัวเองในความฝันได้อาจจะไม่ชนะใครแต่ก็ชนะใจตัวเองทุกๆก้าวเดินที่ก้าวไปมันมีรายละเอียดเยอะกว่าจะไปถึงเป้าหมายปลายทางกันได้รถเก่าๆคันหนึ่งกับคนขับแก่ๆ ที่บรรทุกความฝันไปให้ถึงสนามสุพัชลาไสยที่เป็นปรากฏการณ์สามสิบกว่าปี ที่ไม่มีคนไทยได้เคยเห็นคนเข้าสนามสุพัชลาไสยเยอะขนาดนี้ ทุกคนเข้าไปดูความฝันของพวกคุณแม้คุณจะไม่ได้ไปคว้าฝันแม้อีกทีมหนึ่งเขาจะถึงฝันทุกคนก็ล้วนมีความฝันทุกคนกำลังเข้าไปดูความฝันของสองทีมและ คนที่ขับรถพาทุกคนส่งเข้าไป ทุกคนกำลังแบกความฝัน แม้ฝันจะไม่ถึงฝันก็ไม่เป็นไร ยังมีอีกหลายฝันนักที่จะต้องเดินไปให้ถึง วันนี้ทุกคนปลื้มใจชื่นใจกับทุกๆก้าวของความฝัน หวังว่านับจากนี้ ทุกคนจะยังใช้ความเพียรในการสู้กับใจตัวเอง ใช้เกมกีฬาในการพัฒนาจิตของตน รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้ใจตัวเอง ชนะใจตัวเอง นั่นแหละเป็นดี ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับรถเก่าๆและคนขับแก่ๆ ที่พาคนเข้าไปเห็นความฝันของคุณได้เยอะขนาดนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่สังคมไทยต้องจดจำ
ขอบใจมาก